ก็สวัสดีครับผู้ชมนะครับก็ วันนี้ผมจะมารีวิวการถ่ายน้ำกุ้งนะครับผู้ชม การเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแล้วถ่ายน้ำนะครับผู้ชมว่าทำยังไงนะครับผู้ชมตอนนี้ผมวิ่งน้ำออกอยู่นะครับผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูนะ อย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ผมก็จะเอาน้ำลูกนี้นะครับผู้ชมทั้งลูกนะครับตอนนี้บ่อหน้ากระต๊อบผมนะครับผู้ชมนะตอนนี้ผมตีน้ำอยู่นะครับผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับผู้ชมนะครับผมจะวิทน้ำลูกนี้ออกนะครับผู้ชมนะครับ ทั้งลูกนะครับผู้ชมวิทออกนะครับนี่นะครับผู้ชมต่อมาผมก็จะเอาน้ำลูกนี้ทั้งลูกใส่เหมือนกันนะครับผู้ชมนะครับ พอผม วิ่งน้ำลูกหน้ากระต๊อบผมออกนะครับลูกนู้นนะครับผู้ชมนะครับออกนะครับผู้ชมนะครับผมก็จะเอาน้ำลูกนี้ทั้งลูกนะครับมาใส่นะครับผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ผู้ชมเห็นอย่างนี้นะครับผู้ชมผมก็ตีน้ำอยู่นะครับผู้ชมนะครับตอนนี้ผมลดน้ำอยู่นะครับผู้ชมนะครับ ตอนนี้ประมาณ10 โมงนิดๆนะครับผู้ชมประมาณ10 โมงได้นะครับผู้ชมนะครับ ก็ความหมายของผมก็คือนะครับผู้ชมผมจะ ลดน้ำไปเหลือสักแค่ 20% นะครับของน้ำที่บ่อลูกนี้นะครับผู้ชมนะครับ และผมจะสั่งน้ำเค็มมาใส่ตอนประมาณบ่ายหนึ่งนะครับผู้ชมนะครับตอนแดดร้อนๆนะครับผู้ชมบ่ายหนึ่งตอนแดดร้อนๆนะครับผู้ชมเพื่ออะไรนะครับผู้ชมเพื่อ ผมจะบังคับกุ้งบ่อนี้นะครับผู้ชมลอกคราบทั้งบ่อให้ได้นะครับผู้ชมนะครับ นี่คือการเลี้ยงกุ้งถ่ายน้ำนะครับผู้ชมผมจะทำอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ วิธีเรื่องสูตรของผมทำผมจะทำอย่างนี้ซึ่งไม่เลียนแบบใครนะครับผู้ชมนะครับผมไม่เลียนแบบใครนะครับผู้ชมนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูรถน้ำเค็มมาเลยนะครับผู้ชมนะครับพอรถน้ำเค็มกลับไปแล้วนี่นะครับผู้ชมผมก็จะหว่านปูน แคลเซียมคลอไรด์ตามนะครับผู้ชมให้เปลือกมันแข็งเร็วนะครับผู้ชมนะครับ ความหมายของผมก็คือต้องทำวันพระนะครับผู้ชมนี่ผมทำก่อนวันพระ1 วันนะครับผู้ชมนะครับ เพราะว่า กุ้งก้ามกรามหรือว่าตระกูลกุ้งหรือว่า สัตว์พวกนี้นะครับผู้ชมเขาจะเอาน้ำขึ้นน้ำลงเป็นเกณฑ์นะครับผู้ชมคือดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองนะครับเอาดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมเป็นเกณฑ์นะครับผู้ชมนะครับ ผมจะส่วนใหญ่ผมจะถ่ายน้ำวันพระนะครับให้ตรงวันพระพอดีหรือก่อนวันพระ1 วันหรือหลังวันพระ1 วันนะครับผู้ชมนะครับ นี่คือการเลี้ยงกุ้งถ่ายน้ำนะครับผู้ชมนะครับ คือความหมายของผมคือทำไงก็ได้นะครับผู้ชมให้กุ้งลอกคราบให้ได้นะครับผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมใส่กุ้งไปเยอะมากนะครับผู้ชมบ่อ2 ไร่เศษๆนี่นะครับผมใส่กุ้งไป200 กว่ากิโลนะครับผู้ชมนะครับ ถ้าผมไม่ทำแบบนี้นี่กุ้งไม่โตแน่นอนนะครับผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดผมเลี้ยงเหมือนชาวบ้านเขานี่รับรองว่ากุ้งไม่โตแน่นอนนะครับผู้ชมจะโตแค่นิ้วโป้งมือหน่อยเดียวเท่านั้นแหละครับนะครับผู้ชม ก็ไปดูตอนบ่ายหนึ่งตอนรดน้ำเค็มมาเลยนะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่นะครับผู้ชมนะครับผมก็สั่งรถน้ำเค็มมานะครับจากบางปะกงนะครับผู้ชมนะครับ สั่งน้ำจากบางปะกงมานะครับผู้ชมนะครับ ก็ที่บ้านผมไปบางปะกงนี่ก็ไม่ไกลนะครับผู้ชมประมาณ45หรือ30 กว่าโลเศษนะครับผู้ชมนะครับ นี่น้ำความเค็ม นะครับผู้ชมน้ำความเค็ม120นะครับผู้ชมนะครับก็ผ่านกล้องตัวนี้นะครับผู้ชมนะครับเป็นกล้องวัดความเค็มนะครับผู้ชมอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องวัดความเค็มนะครับผู้ชมมันเล็กนะครับผู้ชมผมส่องให้ดูไม่ได้นะครับผู้ชมนะครับ ก็ผมยุบน้ำไปขนาดนี้นะครับผู้ชมผู้ชมดูนะครับผู้ชมน้ำทั้งบ่อนะครับ ผมยุบลงไปเหลือประมาณสัก 20% นะครับผู้ชมนะครับ แล้วผมจะเอาลูกข้างๆกันมาเติมนะครับผู้ชมลูกข้างๆอยู่โน่นนะครับผู้ชมอยู่ตรงนู้นนะครับ มาเติมนะครับ นี่ก็ แกมาตรงเวลาเป๊ะนะครับผู้ชมแกจะมาบ่ายหนึ่งพอดีนะครับผู้ชมเพราะว่าผมต้องการให้มาประมาณนี้นะครับผู้ชมนะครับ อันนี้ 14,000 ลิตรนะครับผู้ชมนะครับ10 ล้อ1คันนี่คือ 14,000 ลิตรนะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่นะครับผู้ชมแกก็ ลงสักประมาณครึ่งชั่วโมงแกก็กลับแล้วนะครับผู้ชมนะครับ แกก็จะถอยจากนี้ไปประมาณ100 เมตรได้นะครับผู้ชมนะครับ นี่นะครับผู้ชมนะครับ แกก็จะถอยแกไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับประมาณ100 เมตรน่าจะได้นะครับผู้ชมจาก กระต๊อบผมออกไปถนนเส้นใหญ่นะครับผู้ชมนะครับ ก็พอรถน้ำเค็มกลับแล้วนี่นะครับผู้ชมนะครับ ของผมก็จะหว่านปูนแคลเซียมคลอไรด์นะครับผู้ชมนะครับ ผมก็จะวิ่งหว่านปูนแคลเซียมคลอไรด์ต่อนะครับผู้ชมนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำกลับนะครับผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ทำไมผมถึงทำตอนกลางวันนะครับผู้ชมเพราะว่าผมต้องการให้กุ้งลอกคราบนะครับผู้ชมและเปลือกแข็งเร็วในตอนกลางวันนะครับผู้ชมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเซลล์ขายปูนหรือว่าหมอที่แลบนะครับเขาไม่ให้ทำกลางวันนะครับผู้ชมเขาจะให้ทำกลางคืนนะครับผู้ชมเพราะว่า ปูนที่ผมหว่านนี่มันเป็นปูนร้อนนะครับผู้ชมแต่ว่าผมทำกลับกันนะครับผู้ชมนะครับ ทำกลับกันกับเซลล์หรือว่าหมอหรือว่า นักวิชาการทั้งหลายนะครับผู้ชมที่เขาทำกันนะครับผมทำกลับกันนะครับผู้ชมนะครับ เขาให้ทำตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นนะครับแต่ผมนี่ทำตอนกลางวันแดดร้อนนะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่คือความแตกต่างนะครับผู้ชมนี่คือกุ้งก้ามกรามนะครับผู้ชมนะครับไม่ใช่กุ้งขาวนะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่นะครับผู้ชมนะครับผมก็เอาน้ำกลับแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ผมเอาน้ำกลับแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ก็ปูนที่ผมหว่านก็เป็นแคลเซียมตัวนี้นะครับผู้ชมนะครับ เป็นแคลเซียมคลอไรด์ล้วนๆตัวนี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็จะต่อ ผ้าใบมาอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับจะต่อผ้ายางมาอย่างนี้นะครับผู้ชมเครื่องอยู่นู่นนะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็ผมจะเอาน้ำลูกบ่อลูกกลางเนี่ยนะครับทั้งลูกนะครับมาใส่นะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่นะครับผู้ชมนะครับก็ทั้งวันนะครับผู้ชมผมก็ยังเติมน้ำอยู่อย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็ทั้งวันนะครับผู้ชมหว่านปูนด้วย ก็ เอาน้ำเค็มมาใส่ด้วยนะครับผู้ชมนะครับก็สรุปแล้วนะครับผู้ชมก็ ผมหมดกี่บาทนะครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะรวมยอดให้ท่านดูนะครับผู้ชมก็ลดน้ำเค็มลดนึงก็ 2,300 บาทนะครับผู้ชมนะครับจากบางปะกงมานี่นะครับผู้ชมนะครับ ความเค็มก็ ประมาณ120 ppm นะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือน้ำมันนะครับผู้ชมน้ำมันก็หมด 1,000 บาทนะครับผู้ชมนะครับ30 หรือ 33 ลิตรนะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็ปูนที่ผมหว่านนี่ก็เป็นปูนแคลเซียมนะครับผู้ชมอย่างเดียวนะครับผู้ชมผมใช้ปูนแคลเซียมอย่างเดียวนะครับ3ลูกนะครับผู้ชมลูกละ230 บาทนะครับผู้ชม3ลูกนะครับผู้ชมนะครับ ก็ทั้งหมดผมก็หมดไป 3,000 นะครับผู้ชม990 บาทนะครับผู้ชมนี่นะครับผู้ชมคือผมถ่ายน้ำเต็มตัวจะหมดเท่านี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผู้ชมครับสวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ